ครับคู่นี้ครับ 40ครับอภิชัยเจเงินกิจครับเจอกับเอกลินรอดดีครับปอนปอนเอกลินนี่ปอนปอนแจ็คช็อปครับ บอยออฟโรดบ้านหางครับส่วนอภิวัชัยเจเงินกิจพีโฟมา อุบลอาร์เรซิ่ง บ้านดอกเหนือกรีครับ อภิวัชัยหมายเลข40ในการทำการแข่งขันในรุ่นคานแข็งเนี่ยครับเรียกว่าจะทุกรายการประจำปีเลยเหมือนกันครับ ส่วนเอกลินรอดดีนี่เป็นนักแข่งทางภาคใต้นะครับ แล้วก็ เป็นอู่ทำรถออฟโรดจะดูชั้นเชิงของรถคันนี้ด้วยครับเหมือนมาซ้อมเหมือนกันครับแต่ซ้อมแบบโอ้โหเรียกว่าสองโมงแบบ สองพี่น้องครับ รอด กับ วีรยุทธ์รอดดีครับปอนปอนแจ็คช็อป ออฟโรดหาดใหญ่ครับไม่ใช่บอยบ้าน ออฟโรดหาดใหญ่เดี๋ยวแฟนมันจะมาว่าผมแฟนนี่ก็ทำธุรกิจเยอะครับแฟนของเจ้า เอกลินนี่ ธุรกิจเกี่ยวกับครีมหน้าเด้งเนี่ยแหมคนเด้งจริงๆครับหน้าเขานี่ผ่องแผ้วมาตลอด ครับพีทีโฟมาทีมสีอุบล VR Racing บ้านดอกเมืองกลีครับ รถต้องสีเขียวเท่านั้นนะครับบ้านดอกเมืองกลี เดี๋ยวแป๊บนึงหาข้อมูลด้านบ้านดอกเหนือก่อน บ้านดอกเหนือกลี เข้ามาแล้วครับสำหรับ หมายเลขหนึ่งครับ คันสีบอลครับแหมนี่ รถใหม่ล่าสุดเลยครับสำหรับคันนี้ ไม่แน่ใจผมว่าของทางมาได้ไงใช้ฝีมือครับทุกอย่างก็เป็น ทุกอย่าง แน่นนะฮะ
โอ้โหจังหวะนี้ผมว่าขุมกำลังที่ซ่อนอยู่ใต้กระโปรงของพนักงานอยู่เหมือนไวนั้นน่าจะ1,600แล้วมั้ง หรือเป็นฝีมือจูนของเขาเองนะครับ แต่นี้จะรับจูนด้วยนะของทางพนักงานอยู่เหมือนไวนะครับ วันนี้นะครับ เรียกว่าเจ้าหนูลักกี้นะครับ โอ้โหส่งโบกสวัสดิ์นำไปก่อนเลยครับ ของทางบรรณชัยอยู่หมื่นไวครับปีนี้ป้องกันแชมป์อีก1 ปีนะครับตอนปีหน้าถ้ายังไงก็ต้องขยับแล้วนะครับของทาง บรรณชัยอยู่หมื่นไวนะครับก็เล่นรุ่นนี้มาหลายปีแล้วครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้แชมป์แล้วครับ แต่จังหวะนี้เหมือนนึกว่าจะลูดนะครับ เล่นไป2เกมครับ ของทางการแข่งนี่10 คันนะครับตกรอบ2 คันนะครับ
ตาออกมาแล้วนะครับปริญญาโพสีเจ้าปื้มคันสีส้มครับ
กับมือนี้
ปริญญาโพสีนี่จากพีซีโคมาทุกคนวีอาร์ดอกเนี่ยปี ยาวุฒิเพชรแก้วครับพีซีโคมาคันเดียวนี้เป็นกับออฟรถรันวานอานา อามาด้ามี อามาด้าคันเดียวในสนามครับสำหรับในสายนี้นะครับ อาจารย์สมศักดิ์วันนี้นี่รักกับอามาด้าจริงๆครับวิ่งอามาด้าตลอด
โอ้โห
โอ้โห ปื้มกัน ออกกันครับขึ้นมาเกาะหัวเนินกันรถแหมตรงนี้เดินตรงนี้สวยนะ
อย่างนี้ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ก็จะมีผลนะ
รูด รูดด้วยไม่เอาเว้ยไม่กล้าเว้ยไม่เหมือนรถใหญ่เว้ย แต่ไม่แน่ถ้ามีคนกล้าๆนี่ไปดีเหมือนกันนะครับ เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
จากจังหวะก่อนขึ้นเนินครับ
ทำไม
ใช้ สมาธิของโชคเต็มที่ครับเบรกแล้วปล่อยแล้วค่อยขึ้นเนินครับ
อ๋อสูตรใช่ไหมเป็นสูตรใช่ไหม
เป็นสูตรรีบให้สนิทเลยกับพี่น้องเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ให้เต็มโค้งเลยของตัวเอง
มาดูภาพภูมิปองเขาย้อยครับกับหมายเลข31ชุมพลจันทุดมครับ อภัยเทพจันทุดมช้างแดงออฟโรด วิกเล็กโชว์ครับสำหรับหมายเลข3
บัตรครับบัตร แล้วก็ขอต้อนรับด้วยครับ กับ รุ่นใหญ่รุ่นเก่าของเราเลยครับขอกำลังใจของนักแข่งทุกท่านครับ ที่ตรงวงตรงนี้ครับเรื่องตังครับครับ เข้ามาชมให้เราสนามนะครับ เข้ามาให้กำลังใจ ขับรถ นะครับ แล้วก็พอมาแล้วเนี่ยนะครับก็ขาดไม่ได้ที่จะต้องนำ accessory ดีๆนะครับมาฝากให้สำหรับคนคออฟโรดนะครับได้มาสัมผัสได้มาศึกษาแล้วก็สอบถามนะครับในการที่จะตั้ง accessory ต่างๆนะครับคุณภาพเรียกว่านอกจากนิยมใช้ในประเทศไทยแล้วยังส่งออกต่างประเทศด้วย องค์การใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆของต่างประเทศเนี่ยเลือกใช้ครับกับทางเรียกจังเกิลนะครับ ในสนามต่อครับหมายเลข31และหมายเลข6ครับ ส่วนจันทยมครับจากทางช้างแดงออฟโรดนะครับ โฟกส่วนหมายเลข6เพิ่มภูมินี่อัน ภาคภูมิบอกขอย้อนนะครับมนตรีการช่างบายเสียตาย บายช่างยอดสุพรรณบุรีนะครับ ไปเมืองเลยมีเพลงดอกเหนือก็มีเพลงเหมือนกันนะของน้ำหมูนี่แหละทำไมนะ เพลงดอกเหนือเขาเลยครับบนเรื่องชีวิต พยายามหาข้อมูลอยู่ว่าดอกเหนือ
เหรอ
มีจริงครับ
น้าทำไมไม่เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่หน้าตาหน้าจอแตกไปหมดแล้ว
ก็จอมันราคาเท่ากับเครื่องเลย
เหรอ
ครับ
อ๋อ แหมวันนี้พี่เปียกนั่งอยู่กับเราครับนะพี่เปียกจังเกิลครับ เปียกระยองนะครับมาดูลูกทีมเหมือนกันแข่งเยอะครับในค่ายของพี่เปียกตั้งแต่ผมจับ แข่งงานแข่งทุกปีครับแชมป์เมื่อปีแล้ว อย่างครับเอ็กซ์ซอรี่ดีนะครับกันชนหน้ากันชนท้ายบันไดข้างนะครับภายใต้แบรนด์เปียกจังเกิลครับตัวนี้มาแรงจริงครับ ทำส่งต่างประเทศแทบไม่ทันนะครับก็ใครอยากได้ของดีมีคุณภาพก็ต้องเปียกจังเกิลครับเราก็ลองหาตาม
สนามระยองเรียกว่าโชว์
สนามสุดท้ายของเราผ่านเหมือนกัน
สวย
โอ้
ผมไม่กลัวอะไรกลัวนะเพียงบอกว่าสองคนที่ไปพลาดบนรถยกเอง
กลัวอย่างนั้นแหละ
สูง
ถามว่าพี่เปียกบอกผมไม่มั่นใจ พี่คิดเหรอผมว่าผมมั่นใจแต่ผมไม่กลัวความสูง ดาวแบบเป็นดาวเป็น นะครับสตาร์ทออกมาแล้วครับ6 88ครับเจ้านัทครับ คนนี้นี่เนินสูงๆในแกจะขนไม่ขึ้นครับน้ำหนักแกเยอะไอ้นัทนี่น้ำหนักมันเยอะ ก็ตามอยู่ครับสำหรับธนัทชัยหมื่นไว ออกครับออก
เบอร์ไหนเอ่ยนั่นเอง
นั่นเองจะเบิ้ลทำไมถามจริงจะเบิ้ลทำไม นั่นเอง จะเบิ้ลทำไม
อ๋อนั่นเองที่เงา
เอาเบอร์19อ่ะเบอร์19เลย นั่นเองจะเบิ้ลทำไมต้องเบิ้ล เดี๋ยวคืนนี้เข้าไปเบิ้ลเย็นกุ้งนุ่นจะเบิ้ล3เบิ้ล4เต็มที่ไปเลยนั่นเอง เอาละครับมาดูนะครับ ในรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องมาวิ่งกันอีกหนึ่งรอบเหมือนกันสำหรับในเรื่องของการแข่งหมายเลข1ครับปณชัยอยู่วันว่าเลยไปครับ ของเบิ้ลด้วยครับไม่ได้ไป ของ เทรนเนอร์ด้วย คอยได้พบกันใหม่เลยครับ ได้พบกันโดยตรงเลย นี่ครับ ดูนะครับ เจ๊กจังเกิลด้วยนะครับ พี่ป๋องต้องอยู่กับพี่เจ๊กจังเกิลตลอด พอพี่เจี๊ยบบอกว่าพี่เข้าป๋องเราดีแล้วได้คู่ นะครับเข้ามาแล้วครับปณชัยอยู่บนคันนี้แต่ยังไม่เข้ามือ